สวัสดีค่ะ ตอนเช้าวันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ น้องญาญ่าก็ต้องไปเรียนหนังสือเหมือนเดิม เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ ก็ติดสถานการณ์โควิด สิบเก้า น้องๆก็ไม่ค่อยได้ไปโรงเรียนกัน คุณครูก็เลยบอกว่าให้ไปเรียนวันเสาร์ เพื่อว่าจะได้มีชั่วโมงเรียนที่ครบ แล้วก็ได้สาระความรู้ที่ครบถ้วนนะคะ น้องญาญ่ากำลังทานข้าวอยู่นะคะ ก่อนไปโรงเรียน อร่อยไหมลูก ตอนเช้าเขาต้องดูมือถือด้วยเหรอลูก ดูเรื่องอะไรคะ บอกเพื่อนๆที่ลูกว่าหนูดูเรื่องอะไร น้องอาย่า น้องอาย่ากิน
ผมไหนไปอย่างนั้นนะอืม
ทำไมดื้อลูก <laughs> ดูข้าวเช้าอาหารเช้าของน้องอาย่านะคะ ก็จะเป็นคอนเฟกที่แสนอร่อย <laughs> อร่อยไหมคะคุณ ดูหน้าน้องอาย่าสิอร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ อร่อยไหม น้องอาย่าดูอะไรลูกทำไมไม่ตั้งใจกินข้าวล่ะลูกฮะ ตอนนี้นะคะเราก็ทำการไลฟ์สด ตอนเช้าก่อนไปโรงเรียนแต่มันเป็นวันเสาร์นะคะ เพราะว่าน้องอาย่าจะต้องไปเรียนชดเชย ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะมีสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็เลยทำให้น้องอาย่าไม่ค่อยได้ไปโรงเรียน เรนเรนเรนน้องอาย่าจ๋ามาอ้ามคอนเฟกสิลูก เร็วเดี๋ยวมันไม่หมดแม่มาดุนะ เร็วๆ นี่ข้าวไข่ทอดสดให้คนดู มีคนเข้ามาดูด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนึ่งเสียงทักทายนะคะ ถามว่าน้องอาย่ากินอะไร กินอะไรลูก เขาถามว่าน้องอาย่ากินอะไรค่ะ กินอะไรคะหน้าน้อย ฮัลโหล อาหารเช้าของน้องอาย่านะคะ เพราะว่าคุณแม่ไม่มีเวลาทำกับข้าวให้หนูเลย หนูก็เลยต้องกินคอนเฟกกับนมอร่อยไหมลูก อร่อยมาก อู้ติดปากเต็มเลยค่ะ แต่อย่าเพิ่งไปหนูก็จะไปโรงเรียนแล้วนะคะ หลังจากที่หนูกินคอนเฟกเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้เรียนวิชาอะไรบ้างลูก มีคณิตศาสตร์ไหม ใส่ชุดกีฬาไปด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ได้ไปแข่งกีฬานะคะ เพื่อความกระฉับกระเฉงของน้องๆ จะได้นะคะ น้องอาย่าจะไปโรงเรียน น้องอาย่านั่งดีๆสิลูก มาลุกขึ้นมาแล้วมากินอาหารเช้าดูอาหารเช้าของน้องอาย่าสิคะ คุณแม่ไม่มีเวลาทำอาหารให้น้องอาย่าเลย น้องอาย่าก็เลยต้องกินคอนเฟกใส่กับนม เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาบังคับเอ้ยไม่ใช่ <laughs> จะพาน้องญาญ่ากินอาหารเช้านะคะ ต้องหยุดถ่ายทอดสดแค่นี้กะติ๊ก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  ตะแดน ตะแดนตะแดน เสร็จแล้วนะคะ